การใช้งานเครื่องมือต่างๆ ของ I thesis Add-In เครื่องมือ I thesis Add-In จะติดตั้งอยู่บนโปรแกรม Microsoft Word หลังเปิดโปรแกรม Microsoft Word ให้ผู้ใช้งานคลิกที่แถบเครื่องมือ I thesis คลิกที่ปุ่มเครื่องมือ Login จะปรากฏ I thesis Panel ขึ้นทางด้านขวามือ กรอก Username และ Password ลงในฟอร์ม และคลิกที่ปุ่ม Login เริ่มการสร้างแม่แบบวิทยานิพนธ์โดยการคลิกที่ปุ่มเครื่องมือ Generate Template ด้านมุมขวาล่างของหน้าจอจะแสดงสถานะ Generating ส่วนกลางหน้าจอจะแสดงสถานะให้ผู้ใช้งานทราบถึงสถานะของการสร้างเอกสาร มุมขวาล่างของหน้าจอจะแสดงสถา มือ Save to Cloud คลิกที่ปุ่มโอเคลงในฟอร์ม Please Confirm เพื่อยืนยันการบันทึกไฟล์ สถานะ Validating หน้าต่างสอบถามการบันทึกไฟล์ EndNote Library หากต้องการบันทึกไฟล์ ให้คลิกที่ปุ่ม Browse เพื่อค้นหาไฟล์ หรือหากไม่ต้องการบันทึกให้คลิกที่ปุ่ม Cancel หน้าต่างสอบถามการบันทึกไฟล์วิทยานิพนธ์ลงเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งาน โดยสามารถบันทึกไฟล์ลงเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อเขียนวิทยานิพนธ์ในแบบออฟไลน์ หรือเลือกไม่บันทึกลงเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ สถานะ Processing สถานะ Complete เมื่อการบันทึกเสร็จสิ้น หลังการบันทึกไฟล์วิทยานิพนธ์เข้าสู่ระบบคลาวด์จะพบเวอร์ชันใหม่ที่ปรากฏขึ้นที่ส่วนของ iThesis Panel ทั้งนี้สามารถตรวจสอบได้ผ่านเมนู Revision and Approval บนเว็บพอร์ทัลได้อีกทางหนึ่ง ขอบคุณค่ะ